การที่เด็กอยู่ต่างจังหวัด อย่างเช่นแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยครับ ทุกคนจะมีความพูดแบบปะแลดเมือง
อ๋อโอเคเออเออ
ติดแบบสำเนียงเหนือบางอย่าง บางทีเราอาจจะบ่ฮู้ตัวว่าเราอู้กำเหนืออยู่ หรือว่าแบบพูดไทยทุกคำสาบเมืองได้ไงอะไรเงี้ย ตั้งแต่ปหนึ่งถึงช่วงปสามอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบเข้ามากรุงเทพปิดเทอมแล้วมาอยู่กับญาติอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนมันฝึกให้ตัวเราเองต้องพูดไทยให้มันแบบไม่มีติดสำเนียงอะ
อืมอืม
เพราะว่าเราโดนที่บ้านล้อนิดนึง
อ๋อเหรอ
เหมือนเราเคยพูดกับน้องที่เป็นญาติเรา แล้วเขาตัวเล็กมากแล้วเหมือนน้องพยายามจะหยิบอะไรบางอย่างข้างบน
อ๋อ
แล้วเราก็บอกว่าน้องน้องจะยื่อเอาอย่างอ่ะ
อืม
น้องจะยื่อเอาอะไร แล้วเราเหมือนก็เราก็พูดไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนก็แบบขำแต่สิ่งที่เราพูดเราก็อะไรนะ
เออเออ
แต่หมายถึงว่าน้องอ่ะเขาไม่ได้เก็ตว่ายื่อคืออย่าง
อ๋อ
ยื่อคือแบบ คือเหมือนจะแบบจะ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 
จะเอาอะไร
ภาษาไทยภาษากลางคืออะไร
เรื่อง
เอื้อมอ่าเอื้อม
อืม
จะเอื้อมเอาอะไร
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกหลายครั้งที่เรารู้สึกว่า เออเราพูดติดอีกแล้ว เช่นแบบผมไปขอ reception เพราะว่าวันนั้นฝนตกก็จะออกไปข้างนอกว่าพี่ครับ ผมขอจ้องหน่อยได้ไหมครับ แล้วพูดไปแบบมั่นใจไม่ได้คิดขอจ้องหน่อยได้ไหมครับ เขาก็ทำหน้างงกลับมา ซึ่งก็ จ้องเลยครับ คะ ร่ม อ๋อ อ๋อ ร่มร่มร่ม แล้วความอะไรอย่างเงี้ย คือมันทำให้เราเหมือนแบบต้องฝึกพูดมาตลอด